ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขหลุดฮานอยของลูกแก้วพาปัง วันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกหก เลขหลุดวันนี้ สาม ศูนย์ หนึ่ง และ หก แปด แนวทางโดย ลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ